ภารกิจมื้อนี้คือ มาปั้นเตาถ่านครับ ปั้นเตาอบพี่น้อง นี่ หลังจากเมื่อวานนี้กองไว้เสร็จสิ้นแล้ว กองไม้ตั้งตั้งตั้งขึ้นแบบนี้เฮ็ดจอมแหลมมันจังสีน่านพังจังสีอยู่โดนพี่น้อง ใส่เฟือง ผสมกับตม ผสมกับตม ขยำขยำให้มันเข้ากันกับตม ถ้านำไปปั้น เตาครับ นี่ครับ ก่อนปั้นก็เอาเฟืองใส่ก่อน กันตมไหลเข้าในฟืนครับ ปั้นนี่ก็สิประมาณสามสี่มื้อพุ่นล่ะครับจังสิแห้ง จังสิแล้ว ปั้นแล้วก็สิรอให้ ดินที่ปั้นนี่ให้แห้งก่อนเลยครับจังสิเผาถ่านได้ถ้าบ่ซั้นมันสิ แตกร้าวสิพังพี่น้อง เฟืองนี่ผสมกับตมก็เพื่อว่าให้มัน ยืดกัน บ่ให้แตกบ่ให้ร้าวเวลาเผาถือความร้อนแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับแค่นี้ก่อนครับคลิป